สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปของไอ้ขาหมูกันคลิปหนึ่งค่ะฟังฟังแล้วดูเหมือนว่าไอ้ขาหมูกับผู้หญิงที่มันเอาเสียงมาเปิดนี่กำลังด่าทอตัวเองอยู่อย่างขมักเขม้นเดี๋ยวไปฟังกันดูค่ะว่าเป็นใครเป็นใครยังไงบ้างนะคะ
สมหน้านะครับนะอีปอบเหลืองนะครับนะ โดน น้าต่ายนะครับออกมาด่า เสียหมาเลยนะครับนะเสียหมาเลย นะครับปอบเหลืองชีวิตมึงเนี่ยนะครับไม่อยากจะพูดผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะนะครับนะ แต่ที่ปอบเหลืองนี่มันมันมันเลอะเทอะนะครับ หิวแสงหากินในคลิปคนนู้นหากินในคลิปคนนี้ ไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่ได้มีอะไร ข้อมูลที่แบบมั่วๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับนะข้อมูลของของผู้หญิงคนนี้แบบ ผมบอกเลยว่าเป็นข้อมูลที่มั่วนะครับเป็นข้อมูลที่มั่วนะ ข้อมูลที่ เลอะเทอะ นะครับไม่ได้มีหาเหวอะไรเป็นความจริงเลย พูดมโนพูดเอามันนะครับอย่างที่น้าต่ายด่าเนี่ยนะครับโอ้โห อยู่ห้องเช่านะครับอยู่ใต้บันได นะครับนะอยู่ใต้บันได นะการที่จะมาพูดข้อมูลว่าคนนู้นว่าคนนี้นะครับนะ อย่ามโนในปอบเหลืองนะครับรู้สึกว่าจะเป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ผมนะก็ติดทุกสถานการณ์นะครับนะรู้สึกว่าจะดูทุกช็อตทุกดอกนะครับนะ พี่คนนี้เดี๋ยวเราไปฟังน้าต่ายด่าสักแป๊บนึง
คนอย่างมึงนี่ไม่น่าคบเลย ยังขนาดยังไม่เจอกับตัวกูนะ เออยังไม่เจอกับตัวกูมึงยังตอนนั้นมึงยังไม่อ้างด้วยซ้ำว่า
เออเออ เออ
นางตายนายนั่นนายนี่
เออ
แต่พอมาเจอกับตัวอ๋อ
อืม อืม
มันก็ คล้ายๆว่าสิ่งที่มึงพูดมา
ใช่ว่า เออ
มึงไม่มีขนาดมึงให้เขาแค่นี้
อืม
กูบอกได้เลยว่าแค่นี้
อืม
อ่ะแจ่วบอง
อืม
เสื้อสบายอย่างละชิ้น
เออเออ
แล้วให้อ่า ให้เงินอ่าอะไรนะมันเกิดลูกกูเหรอ ที่มึงบอกว่าอึ้ง ที่กูอยากได้เงิน
อืม
ไม่ มึงมึง
อืม
มึงลองคิดดูหน่อยสิว่า มึงยังคิดไม่ออกแล้วมึงจะให้อะไร
อืม
เออมึงอยากจะให้อะไรมึงคิดไม่ออก
<laughs> โดนน้าตาด่าโดนน้าตายด่าเสียหมาสิครับนะให้ฟังย่อยๆนี่พอ นะครับถูกน้าตายด่าเสียหมา คือผมไม่อยากจะมาให้ค่า ผู้หญิงระยำระยำอีปอบเหลืองที่นั่งหน้าเหี่ยวอยู่ฝรั่งเศสหรอกนะครับ ไม่อยากจะไปให้ค่านะทีนะ หากินในคลิปคนนั่นทีหากินในคลิปคนนี้ทีไปดูคนนู้นทีก็มานั่งวิเคราะห์แบบมั่วๆนะครับนะเอามานั่งวิเคราะห์แบบ ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนะครับนะ ไม่เป็นไรหรอกมึงมีรายได้จาก YouTube กูก็ดีใจก็ไม่ได้ว่าหรอกนะ คนมันไม่เคยได้ครับ นะครับ คนมันไม่เคยได้คนมันไม่เคยมีรายได้ YouTube มันก็ต้องเป็นธรรมดาที่มันจะต้องแบบว่า เอ่อออกมานั่งปากหมาด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าอะไรไปเรื่อยเปื่อย หยิบคลิปคนนู้นมาหยิบคลิปคนนี้มาถ้าวันไหนไม่มีหยิบคลิปพวกเราไปเนี่ย มันไม่มีแดก
ค่ะดิฉันฟังนายนทีใจบุญพูดถึงดิฉันแล้วดิฉันก็ขำว่ามันกำลังด่าตัวมันเองหรือเปล่าโดยเฉพาะเสียงผู้หญิงที่มันเปิดเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็กำลังด่าตัวเองหรือเปล่า ไอ้ที่พูดจาออกอะไรออกมาเนี่ยข้อมูลมาจากไหน เอ๊ะอยู่ห้องเช่าใต้ห้องใต้ถุนบันได นางก้อยรู้เรื่องนี้ฉันดีน่าจะเล่าความจริงว่าครอบครัวดิฉันเป็นอะไรยังไง ทำไมปล่อยให้นางตายออกมาพูดจาอะไรแบบนี้ดูไอ้ชิดสิมันดูถูกดูหมิ่นดิฉันเอาดิฉันไปนั่งด่าอุ้ยอีแก่สมองตายนั่งอยู่ห้องเช่าใต้บันไดแล้วตอนนี้ไอ้ชิดเป็นยังไงล่ะ ดูกรรมสนองมันสิ ไอ้คนที่พูดอะไรไม่ดีใส่ดิฉันเดี๋ยวมันก็จะโดนกรรมสนองเองค่ะ รู้ก็รู้อยู่ว่าความจริงเป็นอะไรยังออกมานั่งตอหลดตอแหลแต่นั่งตะกุกตะกักตัวเองอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จบแค่ป หก ยังบอกว่า จะหัดอ่านหนังสือมาหัดอ่านหนังสือจากโพสต์ของดิฉันอันนี้นางก้อยเป็นคนบอกนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็คนที่ตอแหลก็นางก้อยนั่นแหละค่ะมาบอกว่าเนี่ย น้าเขาอ่านหนังสือไม่ออกอุ๊ยอยากอ่านของป้ายานมากมาพยายามหัดอ่านหนังสือได้หัดอ่านหนังสือจาก โพสต์ของป้ายานอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันยังแนะนำว่าน่าจะเรียนศึกษาผู้ใหญ่นะไม่ต้องคิดว่าจะเอาวุธเอาอะไรใหญ่โตมากมายหรอกเอาให้เราอ่านออกเขียนได้แล้วก็สามารถจะหาความรู้ได้จากการอ่านอ่านนู่นอ่านนี่มันก็ได้ความรู้เอง ดิฉันยังเคยแนะนำไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องจริงใครเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่อย่างไอ้ขาหมูออกมานั่งด่าว่าเอ้ยอีนี่อีมารร้ายอีจังไรหากินกับคนอื่นเอาคลิปคนอื่นมานั่งวิเคราะห์อย่างน้อยดิฉันก็ยังวิเคราะห์นะคะคลิปน่ะ ไม่เหมือนกับไอ้ชาติชั่วบางตัวไอ้ขาหมูไอ้สารเลวไอ้ loser ดูแต่คลิปคนอื่นวันวันหนึ่งทำคลิปเกือบยี่สิบคลิปสิบห้าคลิปดูดของคนอื่นเข้ามา ไอ้ที่ตัวเองจะมาวิเคราะห์พูดเองไม่ค่อยมีหรอกค่ะ ดูแต่ของคนอื่นเข้ามาทำมาหาแดก หาเงินทำให้ตัวเองกินหรูอยู่สบายก่อนหน้าที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์มาทำอะไรพวกนี้ ก็อยู่กระจอกกระจอกค่ะ พอเริ่มมาเกาะไอ้พวยได้มาทำคลิปวันวันหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งได้ไม่รู้กี่แสน เดือนสองเดือนได้ล้านอย่างเงี้ย ทีนี้ก็โอ้โห ขายของแบรนด์เนมด้วยติดแบรนด์เนมติดหรูติดนู่นติดนี่กันขึ้นมาเชียวแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ออกจากดงดอกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ เมื่อไหร่จะกลับล่ะ ไอ้พวยยังไม่ให้อภัยเหรอ เมื่อไหร่จะกลับไปกอดลูกกอดเมียเตียงหักหรือเปล่าหรือว่าหย่ากันแล้วไปอาศัยอยู่บ้านของเอกจีนน่ะไม่รู้สึกละอายใจว่ารบกวนเขาเหรอ ห้องจะนอนก็ไม่มี วันวันหนึ่งก็ต้องนั่งอยู่แต่ในห้องเนี้ยอาศัยนอนที่โซฟาในห้องเนี้ย ใช่ไหม บอกว่าข้อมูลดิฉันไม่แน่นเมียมึงเขาเรียกกันว่าอีเหล่าเกี้ยจริงหรือเปล่าแต่ก่อนขายข้าวขาหมูอยู่เรียบด่วนจริงหรือเปล่า เปิดร้านขายเสื้อผ้าไปเอาเสื้อผ้ามาจากโบเบ้จริงหรือเปล่า เปิดร้านขายครีม บอกว่าครีมเอามาจากตรงนู้นตรงนี้ที่จริงไปซื้อครีมกวนมาจริงหรือเปล่า ไอ้ครีมต้อยตงต้อยติ่งอะไรนั่นน่ะ หุ้นกันกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็ถีบเขาออกไปจริงหรือเปล่า ถ้าบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของโรงงานที่หนองปลาไหลโรงงานของหมอยงเมียตัวเองเป็นเจ้าของโรงงานทำไมครีมของตัวเองครีมนาคาราผลิตที่อื่นล่ะทำไมไม่ผลิตจากโรงงานที่หนองปลาไหล ตอบได้ไหม ตอบได้ไหม แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ไม่ไปจ่ายเงินเดือนแม่บ้านที่กกอกไม่ไปจ่ายเงินเดือนพวกแม่ครัวที่ดงดอกแล้วเหรอ ค่าจ้างนางรำทุกวันอังคารเราไปจ่ายหรือยัง เขารอกันอยู่นะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อไหร่จะกลับไปดงดอกเมื่อไหร่จะกลับไปกกอก บ้านตัวเองมีทำไมอยู่ไม่ได้มีบ้านที่สกลนครก็อยู่ไม่ได้มีบ้านที่ปริมณฑลพุทธมณฑลอะไรนี่ก็อยู่ไม่ได้ทำไมอยู่ไม่ได้ล่ะทำไมนอนบ้านตัวเองไม่ได้บ้านมีตั้งหลายหลังกลัวอะไร กลัวเจ้าหนี้เข้ามา ปุปุเอาหรือยังไง ไปโกงเงินใครเข้ามาอีกไปยืมเงินใครแล้วไม่คืนหรือว่าติดค่าครีม ที่เอามาให้ทีพีสกินขาย เอาของมา ขายได้แล้วไม่เอาเงินไปให้เขาหรือเปล่าเกิดปัญหาอะไร ทำไมถึงต้องไปหลบในป่าอ้อยบอกได้ไหม บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเกิดของเธอจริงเหรอ เป็นบ้านเกิดของ อิมาลีจริงเหรอ ใช่หรือเปล่า หรือบ้านใครบ้านของมารายเอกจีนใช่ไหม ไม่ใช่บ้านของอิมารี บ้านของใครแม่ของใคร ไปอาศัยเขาอยู่เนี่ยไม่อายเขาเหรอ ไปอาศัยเขาอยู่แล้วมาอวดว่าเป็นบ้านเกิดของตัวเองอุ้ยนี่เป็นบ้านพักตากอากาศเวลาเงียบๆก็จะพาครอบครัวมาคุณไม่เคยพาครอบครัวไปที่บ้านหลังนั้นเลยไม่เคยมีรูปเลยมีแต่คุณไปอาศัยเขาอยู่ มาอยู่เนี่ยมาอยู่กับเขาสิบกว่าวันแล้วเนี่ย เมียไม่เคยมากดไลค์จักอัน เกิดอะไรขึ้นเตียงหักหรือเปล่า ไอ้ที่พูดที่ด่ามาอุ้ยทำมาหากินกับ YouTube แล้วเธอล่ะ เธอไม่ได้ทำมาหากินกับ YouTube เหรอ ไอ้ที่ดูดคลิปคนอื่นเข้ามาบึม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 เนี่ย ใช่หรือเปล่า ไม่ได้พูดไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย และตัวเองไม่ได้นั่งด่าคนอื่นอยู่หรืออีจังไรอีดำแจ๊ะอีนั่นอีนี่ที่ไปด่าเขานะ ทำมาหาแดกกับการด่านะ ต่างกันตรงไหน กลับกกอกได้เมื่อไหร่ ค่อยมาทำปากดีนะ ถ้ายังไม่ได้กลับกกอกก็ มุดอยู่ในป่าอ้อยนั่นแหละ ไม่ต้องมาเสนอหน้าวิเคราะห์วิเคราะห์ด่าใคร ตัวเองเอาให้รอดซะก่อน จะได้กลับไปดงดอกไปกกอกอีกไหมถ้าไม่ได้กลับไปแล้วยังจะมี เอฟ ซี สนับสนุนอีกไหม เงินทองที่ตัวเองหาได้จากการเกาะเป็นข้างไข่ข้างแคมเขาก็ไม่เคยเอาไปช่วยเหลือเขา ตอนนี้เขากำลังเดือดร้อนไม่มีคอนเทนต์ตัวเองหนีมาอยู่อย่างสนุกสงบสบาย เดี๋ยวก็เปิดคาราโอเกะเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่กินหรูอยู่สบายเหมือนเดิมในขณะที่คนในดงดอก เขาต้องลำบากลำบนกันทำไมไม่อยู่ช่วยเขาล่ะ ทำคลิปทำอะไรขึ้นมาขายของบ้างไหมขายของให้เขาบ้างไหม ทำไมไม่ช่วยเขาระยามเขาตกยากอ่ะหนีมาคนเดียวทำไม เกิดอะไรขึ้น ไหนข้อมูลโกหกสองภาพนี้โกหกหรือเปล่า มาบอกหน่อยสิ ใช่เรื่องจริงหรือเปล่าเคยไปให้การไว้ที่สน.ธรรมศาลาอะไรยังไงใช่หรือเปล่า ไอ้ภาพแชทที่ประกาศ เล่นชวนเล่นแชร์อะไรอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่ามันมีอยู่ในสำนวนของธรรมศาลานะ ออกมาบอกหน่อยสิข้อมูลอันไหนโกหกข้อมูลอันไหนไม่จริง อันไหนเป็นเรื่องหลอกอันไหนเป็นเรื่องกุออกมาชี้สิ ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองอันไหนหลอกอันไหนโกหก กล้าหรือเปล่า